สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับทัศนะคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้ครับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรโมเตอร์ผู้จัดครับเสียตังปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ครับและทีมงานเพชรยินดีคู่เอกในช่วงถ่ายทอดสด ทู โฟร์ ยู นะครับเริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นบุญหลงคลองสวนภูครับ เป็นเจ้าของฉายาซ้ายปรมาณูเจอกับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าคู่นี้ครับความคล่องตัวความหลากหลายอยู่ที่ศักดิ์ศรีครับแล้วก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าบุญหลงไฟนี้นี่มีความจำเป็นมากๆที่จะต้องแจ้งเกิดครับเพราะว่ามีรายการขึ้นรอไว้แล้วนั่นคือนัดใหญ่เบิร์ธเดย์เสี่ยโบ๊ทเก้าตุลาคมนะครับวันนี้นะครับบุญหลงเนี่ยมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่แน่หลังๆในฟอร์มเก่งของตัวเองเนี่ยยังหาไม่เจอนะครับผมมองว่าด้วยความมุ่งมั่นต่างๆนะแม้ว่าจะกลับมาไฟแรกหลังจากโควิดผมก็มองว่าลูกหนักนะครับซ้ายยาวๆของบุญหลงวันนี้ถ้าศักดิ์ศรีกันไม่อยู่โดนแล้วมียุบแน่นอนนะครับคู่เอกศึกมวยวันศุกร์วันนี้ช่วงถ่ายทอดสดนะครับชอบไปที่บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกศึก ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ในช่วงแรกนะครับ ช่วงถ่ายทอดทาง ทู โฟร์ ยู นะครับแล้วก็มีไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับคู่เอกก็เป็นบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทครับเจอกับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ก็เป็นประเภทจังหวะเตะต่อยฉลาดวงนอกนะครับความหลากหลายเนี่ยมันอยู่ที่ศักดิ์ศรีส่วนลูกหนักเนี่ยอยู่ที่บุญหลงนะครับซ้ายทั้งแถบเตะหนักมากนะครับมีหมัดเสริมมาในช่วงระยะหลังนะครับแต่ความหลากหลายมันอยู่ที่ศักดิ์ศรีและศักดิ์ศรีเนี่ยกลับมายืดเส้นยืดสายหลังที่โควิดซาเนี่ยสองไฟต์แล้วบุญหลงยังไม่ชกเลยนะครับผมคิดว่าจะมีความอืดมาทำให้เป็นอุปสรรคแน่นอนสำหรับบุญหลงนะครับส่วนตัวยังเอียงไปที่ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าครับความรวดเร็วความว่องไวและร่างกายได้ขยับน่าจะเอาชนะบุญหลงไปได้ครับวันนี้ชอบศักดิ์ศรีครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้มาพบกับผมมาลีบาบากับการออกทัศนะ ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับวันนี้โอ้โหถือว่าเป็นรายการที่น่าดูเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงถ่ายทอดสดคู่เอก บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับวันนี้จะพบกับทางด้านของศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้า มวยคู่นี้ทางด้านบุญหลงนี่โอ้โหสายรุนแรงสายหนักหน่วงนะครับเรียกว่าออกแต่ละดอกเนี่ยคู่ชกโดนจังๆนี่สถานแน่ครับในขณะที่ศักดิ์ศรีจังหวะ ฝีมือหลากหลายนะครับอาวุธมวยจุกจิกสภาพร่างกายความสดเนี่ยผมดูว่าศักดิ์ศรีได้เปรียบนะครับแต่วันนี้นะครับออกแข้งแลกกันไปทีต่อทีเนี่ยผมยังเชื่อในความรุนแรงของบุญหลงครับเรียกว่าเดินสาดแข้งต่อยหมัดครับเบียดติดๆครับวันนี้ต้องเดินให้เร็วนะครับถ้าเดินช้าเนี่ยทางด้านศักดิ์ศรีอาวุธก็จุกจิกวันนี้ผมยังชอบไปที่แข้งซ้ายของบุญหลงครับน่าจะเดินเบียดอัดหนักๆเล่นงานจนศักดิ์ศรีออกอาการยุบได้ครับชอบไปที่บุญหลงครับ
คู่เอกศึกทรูฟอยูในค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการวัดกันระหว่างความหนักกับความเร็วนะครับบุญหลงของสวนผู้รีสอร์ทนะครับซ้ายปรมาณูนะครับจะเจอกับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าคู่นี้นี่โอ้โหแล้วแต่คนชอบอีกแล้วนะครับเพราะว่าบุญหลงช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ดีแต่ว่าความหนักเนี่ยมันแน่นอนนะครับว่าติดตัวเข้ามานะเป็นของขวัญจากพระเจ้านะประทานมาให้ก็คือแข้งซ้ายที่หนักมากๆเลยส่วนศักดิ์ศรีในช่วงหลังร่างกายดีครับพริ้วมากๆเลยทีเดียวนะนักมวยคนนี้ความเร็วเนี่ยเป็นต่อเหนือกว่าแน่นอนคู่นี้เนี่ยวัดกันที่ไปปลายครับนะดูยาวๆไว้ที่สามสี่ไปแล้วนะครับดูว่าบุญหลงเนี่ยถ้าขยับออกแข้งได้นะครับศักดิ์ศรีไม่ยุบก็ได้ลุ้นนะแต่ว่าถ้าเตะแล้วไม่ยุบเนี่ยโหอาจจะโดนสอนมวยก็ได้นะเป็นว่ากุ้ยช่ายสายตรงเนี่ยก็ชอบไปที่ศักดิ์ศรีนะครับนะลุ้นว่าโดนเตะแล้วไม่ยุบนะโดนเตะแล้วไม่ยุบอย่างเดียวเนี่ยคิดว่าอาวุธอื่นเนี่ยน่าจะกินแน่นอนเลยครับชอบไปที่ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับ วันนี้นะบอยมวยสยามก็จะมาออกทัศนะมวยคู่เอกศึก ทู ฟอร์ ยู ช่วงแรกนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย มวยคนจัดกระดูกประสบการณ์ดีนะครับ วันนี้จะสกัดทางนางรุ่นน้องอย่างศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้านะครับ ประเภทซ้ายไว้ยืนขวาตั้งแต่จุกจิกชกยากข้างเชือกนะครับ วันนี้ฝีมือด้วยกันนะครับ ผมดูว่าขวาแลกกับซ้ายแลกกันไปทีต่อทีเนี่ยผมดูว่าบุญหลงเก่ากว่ากระดูกประสบการณ์มวยดีกว่า บุญหลงเนี่ยถ้าแพ้ก็แพ้มวยเข่าเดินติดเดินตี แต่วันนี้นะครับมายืนคุยยืนแลกแบบนี้ผมดูว่าซ้ายบุญหลงหนักแรงกว่า ถ้าศักดิ์ศรีจะชนะให้ได้ ก็ต้องเดินเบียดเดินชน ซึ่งถ้าศักดิ์ศรีเดินเบียดเดินชน ก็ไม่ใช่ทรงที่ถนัดของศักดิ์ศรีถูกไหมครับ เพราะศักดิ์ศรีเป็นมวยฝีมือ ดังนั้นมวยคู่นี้แลกวงนอกกันแบบนี้ ผมว่าเข้าล่องแข้งซ้ายก่อนบุญหลงนะครับ ถึงบุญหลงจะหยุดน้ำก็ตาม แต่ดูว่ามวยฝีมือแลกกันทีต่อที ดูว่าบุญหลงไวกว่าแม่นกว่านะครับ แล้วอยู่ในทีมงานคนจัดด้วย ดังนั้นผมออกไปที่บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทฟันธง